โอ้น้อง นี่มันแค่หนึ่งบาทเองนะ ผมเช่าให้เล่นเนี่ยรอบละสามสิบบาทนะครับ
สามสิบเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะหนูนะ วันนี้พ่อไม่มีเงินจริงๆ บาทนึงเนี่ยมันเล่นไม่ได้หรอก
อืม คิดออกแล้ว ว่าจะเอารถคันไหน กลับมาก่อนนะครับ
อะ อะไรเหรอหนู
เนี่ย ผมมีโปรโมชั่น
เออ ว้าว โอ้
นี่หลังจากที่เราเปิดกิจการเช่ารถเล่น รอบละสามสิบบาท ตอนนี้เราก็เลยมีตังค์ขยายกิจการเพิ่ม ไปเลย โอเค เนี่ยรถแมคโครคันนี้มันฮิตมากเลย เนี่ยมันสามารถตักดินได้ด้วย นี่ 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 รับรองรวยเละแน่ๆ
ไอ้ช่วงนี้พ่อไม่ค่อยสบายอะลูก ของที่เก็บมาก็ได้น้อยเหลือเกินเฮ้ยช่วงเนี้ยขายได้เงินมาหนึ่งบาท อ่ะหนูเอาไปถือไว้นะ เออ ไปไปเดี๋ยวพ่อขอนั่งพักก่อนนะ เออ
น้อง ฮัลโหล อยากเล่นคันไหนครับ โหน้อง นี่มันแค่หนึ่งบาทเองนะ ของพี่อะรอบละสามสิบบาท ถ้าน้องมีตังค์มากกว่านี้ น้องก็สามารถมาเล่นได้นะ เล่นไม่ได้หรอก อ่ะ เอาตังค์น้องคืนไปนะพี่ขอโทษด้วยให้น้องเล่นไม่ได้จริงๆนะ
เอ้า ยายหนูอยู่นี่เองอ่าจะทำอะไรอะลูก
น้องเขาจะเล่นรถครับ ผมเช่าให้เล่นเนี่ยรอบละสามสิบบาทนะครับ
สามสิบเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะหนูนะ วันนี้พ่อไม่มีเงินจริงๆ บาทนึงเนี่ยมันเล่นไม่ได้หรอก ไปบ๊ายบายพี่เขาก่อนเร็ว อ่าบ๊ายบายไปมาเร็ว รู้ว่าหนูอยากเล่นนะ แต่เราต้องไปหาของเก่าเก็บก่อนนะลูกนะ ไป
นั่นน้องเขาน่าสงสารจังเลยอ่ะ อืม ทำไงดี อืม คิดออกแล้ว ให้น้องเล่นละสองสามรอบดีกว่า รอบละหนึ่งบาท อืม
Okay.
เป็นไอเดียที่เยี่ยมยอดมากเลย อย่าเพิ่งกลับนะครับ กลับมาก่อนนะครับ
อะ
เนี่ย
อะไรเหรอหนู
ผมมีโปรโมชั่นว่าคนที่สิบเนี่ย ที่มาเล่นรถสองคันนี้เนี่ย จะได้ไปเลยครับหนึ่งบาท น้าก็เป็นคนที่สิบเลยครับ
โอ้รอบละหนึ่งบาทเหรอ
ใช่ครับ
โอ้หนูนี่พี่เขามีโปรโมชั่นรอบละหนึ่งบาทด้วยอ่ะหนูได้นั่งแล้วนะอ่ะนี่นี่
ขอบคุณมากเลยครับ
เออ อ่ะขอบคุณค่ะพี่เขาก่อนขอบคุณค่ะอ่ะไปนั่งเร็วไปนั่งโอ
Okay.
เลือกเลือกเล้ยครับ ว่าจะเอารถคันไหน
โอ้ต้องแมคโครอยู่แล้ว
โหเอารถแมคโครซะด้วย
อ่า อ่าขึ้นเลยขึ้นเลยโอเคอ่ะขึ้นเลยขี่เลยเออว้าวโอ้ว้าวสนุกไหมคะหนูสนุกไหมลูกเออ
โอ้น้อง
เห็นไหม
เขาน่าจะสนุกใช้ได้เลยนะครับ
ใช่น่าจะเล่นสมใจแล้วไปไปกลับบ้านเอ้ยเอ้ยน้าขอบใจหนูมากนะที่มีโปรโมชั่นให้นั่งรถแมคโครหนึ่งบาทลูกของน้าเนี่ยอยากเล่นรถแมคโครมานานแล้วอ่า
ครับ โหจริงเหรอครับ
ใช่
ว่างๆน้าพาน้องมาเล่นอีกนะครับ
โอเค
Okay.
ขอบใจหนูมากนะนี่รถแมคโครอ่าถ้าพ่อมีเงินแล้วก็เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้หนูนะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ดีเจก่อนขอบคุณค่ะเออบ๊ายบายเออ
อยากดีกว่า การแบ่งปันนี่มันดีจริงๆเลย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ